ดูฝั่งทางนี้ โอ้โหยังอยู่ครับท่านผู้ชมครับบอลน้อย อาจารย์ประดิษฐ์
บาร์บี้ได้แต้ม
ลูกนี้เขาซื้อบล็อก นะซื้อบล็อกพี่บอลคู่หูกันครับดิ เห็นไหมครับรู้ใจกันครับคู่หู โอ้โห เอาบล็อกเห็นไหมครับ
โอ้โห
เอาลูกนี้ขอ
บาร์บี้
นี่
เสียงปรบมือเลยครับ
ได้แต้ม
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือเสน่ห์ของกีฬาตะกร้อสุดยอดจริงๆครับ
โอ้โห ท่าน
โอ้โหเสิร์ฟหลังเท้ายังอยู่ครับ ยังอยู่ครับลูกนี้ โอ้โหยังอยู่ครับธนุศักดิ์กวิโรจน์ชง เอาไอ้ชงมาลูกนี้ไหมครับลูกนี้บอลน้อย ยังอยู่เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับดูอาจารย์ครับอาจารย์ประดิษฐ์ครับ โอ้โห
บาร์บี้ได้แต้ม
ท่าน
เตะแม่นจริงๆอาจารย์ประดิษฐ์
ผมบอกเลยว่าสองทีมนี้
แต่ธนุศักดิ์นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหลูกนี้
ไทย กำลังดูแลอยู่ทุกวันนี้ นี่ท่านใดพลาด ไม่ได้เข้าชิงผมรู้ว่าเสียดายทั้งคู่
ใช่ครับ
เสียดายทั้งคู่
ยังอยู่ครับโอ้โห
เห็นไหม ผมบอกว่า
บอลเจริญได้แต้ม
ค่ายบ้านมะขามนี่ ผมคิดถึงคนที่ก่อตั้งพาลูกพาหลานเล่นก็คืออาจารย์ต่อเมธีศิลพัฒน์
ครับ
นะครับพี่ชายแกคืออาจารย์ต้น
ครับ
นะครับอาจารย์ต่อ
โอ้โหทันไหมครับ
แกก็เสิร์ฟมาศีรษะ ปาบยกพี่ปาบยกขึ้นมา เอาโดดบล็อก โอ้โหไหนนะ
บาร์บี้ได้แต้ม
นี่ละ เปิดดูพี่บอล โอ้โหนี่ ปุ๊บเปิดตึ๊บปิดปัดโอ้โห ผมบอกแล้วเห็นไหมครับนี่
บอลเจริญ
ลีลาการพากย์การพูดของท่านแล้วไม่ใช่ธรรมดาครับวันนี้อดสาด้วยใจรักศิริศักดิ์อนุดุลเสิร์ฟ พี่ปาเปิดยก เตะแม่ลูกนี้รอนะครับ ยกแล้วพี่บอลออกลายนะครับ บอลน้อยบ้านมะขามที่ ปุ๊บเปิดตึ๊บปิดปัดโอ้โห ครับลูกเสิร์ฟมาพี่ปัดแกะขึ้นมาหลังเท้าขวายกมาได้สวยงามมากโอ้ ขอโทษพี่ฟุก
บอลเจริญได้แต้ม
แม่ลูกนี้ต้องยอมนะจ๊ะ ยอมขวาจุดของพี่ปักเลยลูกนี้พี่ฟุก เปิดดูพี่บอล โอ้โหนี่เอวกำลังอ่อน
เริ่ม 0-0
ซุปเปอร์ส โอโดย เจียรกันอรุณรัตนการพี่ปาล์มท่าขอนยางเสิร์ฟ โอ้ ลูกนี้พี่บอลน้อยเปิดแตกครับ
บอลเจริญได้แต้ม
นึกเข้าดูลูกเสิร์ฟ
1-0
ของพี่ปักจอมขนานเส้น ใน10 ปีที่แล้วเสิร์ฟมาพี่ฟุกเปิดพี่บอลยก หยอดมาโอ้โห
บามีได้แต้ม
ลูกนี้พี่ปักมาสุดท้าย
เอ้า
ของอเจริญครับโดยพี่ปาล์มท่าขอนยาง ปักโอ้โห ลูกนี้ไม่ผ่านโมตัสะ
บามีได้แต้ม
แล้วก็ส่ง พี่ปักเปิดขวายกซ้าย แกะหลังเท้ายกขึ้นมา โอ้โห ปักเปิดขวายกซ้าย อาจจะผมไปหน่อยโอ้โหลูกนี้แม่ ขนาดเทพหรือหลอกครับตัวนี้ทำท่าจะไปซ้ายมาขวาพี่ฟุก
เสียลูกถูกแขน
ยก โอ้โห แม่
บามีได้แต้ม
เจ็บแขนหน่อยพี่ปาปืนใหญ่มาแล้วปาตีนระเบิด ผมบอกแล้วเห็นไหมครับนี่
อเจริญได้แต้ม
ฉายาเขานี่ ปาตีนระเบิดไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับตัวนี้ เห็นลีลาการพากย์การพูดของท่านแล้วไม่ใช่ธรรมดาครับวันนี้อดสาด้วยใจรักมาช่วย
อเจริญได้แต้ม
นะครับทีมงานท่านประธานครั้งหนึ่งครับ มอบไมค์ ตรงนี้ท่านนะครับ ให้ท่าน
ลนตะคายอเจริญได้แต้ม
พัก ดู บรรยากาศรอบๆสนามสักหน่อยหนึ่งของพี่บอลน้อยครับศิริศักดิ์อนุดุลเสิร์ฟ พี่ปาล์มเปิดยก เตะแม่ลูกนี้ร้อยครับลูกร้อย
อเจริญได้แต้ม
ขนม พี่ฟุกเปิด โอ้ โหลูกนี้เปิดไม่ค่อยสวยครับพี่บอลก็เลยชกยกไม่ค่อยสวย
อเจริญได้แต้ม
นี่คือเท่าเจ้าเล่ห์ครับน่ะเห็นไหมครับ ยกแล้วพี่บอลออกลายนะครับ บอลน้อยบอลมะขามดี
บามีได้แต้ม
ได้โชว์แล้วลูกนี้ลูกกระทืบ เอวบอลน้อยบอลมะขาม ปาล์มท่าขอนยาง โอ้
ดี
ท่านผู้ชมเห็นไหม
อเจริญได้แต้ม
ผมไม่ได้ยกย่องนะ สำหรับเด็กคนนี้ผมได้พบมาต้นเตยสุดยอดครับครานั้น
เป็นส่ง
บุ๊กเปิดติ๊บปิ๊บปั๊บโอ้โห ลูกนี้เตะฉีกหนีบล็อกครับ
อเจริญได้แต้ม
บล็อกครับยังไม่ห่างพี่บอลยังไง โอ้โห
อเจริญได้
ลูกแรกคือรุกลูกเสิร์ฟ
11
ดูพี่ฟุกชัยทัศน์สุวรรณโพสิงห์ลูกนี้ว่าไงครับเสิร์ฟมาพี่ปั๊กแกะขึ้นมาหลังเท้าขวายกมาได้สวยงามมากโอ้ ขอโทษพี่ฟุก
อเจริญได้แต้ม
แม่ลูกนี้ต้องยอมนะจ้า ยอมขวาสุดของพี่ปักเลยลูกนี้พี่ฟุก เปิดดูพี่บอล โอ้โหนี่เอวกำลังแล้วว่าอย่างไร เสิร์ฟยิงซ้ายพี่บอลไม่แตกยกซ้ายโอ้ ลูกนี้สุดยอดครับปากอนุศาสตร์อวิโรจน์เสิร์ฟมา
บามีได้แต้ม
บอลนั้นเปิดศีรษะลูกนี้ แอนเลยยอมแล้วจ้า
บามีได้แต้ม
ท่วมนะครับ พี่ฟุกเปิดโอ้พี่ปาเปิดแต่เปิดรถ ลูกนี้พี่บอลโอ้นี่ไหมครับ
บามีได้แต้ม
พี่ปาล์ม ตั้งแต่เตะมารอบแรกจนถึงรอบนี้เปิดศีรษะไม่เคยเสียสักลูก
สอง
ผมขอโทษครับเมื่อกี้ที่เปิดไม่ค่อยชัวร์ มาบอลน้อย เสิร์ฟมาศีรษะ ปาล์มยกพี่ปาล์มยกขึ้นมา เอาโดนบล็อก โอ้โหไอ้น้า
บามีได้แต้ม
นี่ละ ตัวจริงเสียงจริงทำไมได้ฉายาว่าบอลน้อย ออกเปิดมาฉลับตะข่ายโอ้โหลูกนี้ปักแก้ไขมา ลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยเห็นไหมครับ
บามีได้แต้มเป็นส่ง
จังหวะใครจังหวะเราละขอนยางปาล์มตีระเบิดเสิร์ฟมาพี่ฟุกเปิดเขายก บอลน้อยหนีแล้วครับตัวจริงเสียงจริงวันนี้มาแล้วครับ
บามีได้แต้ม
เมื่อคืนนี้ยังไม่มาลูกนี้ระวิโรจน์เสิร์ฟมา บอลน้อยเปิดศีรษะยก อ๋อนี่ลูกร้อย
บามีได้แต้ม
มันสมอง250ปาล์มตีนระเบิดเสิร์ฟ ออกโอ้
บามีได้แต้ม
ไล่มาโอ้วันนี้
12-15 เกมนี้ลายเส้นหลังเปลี่ยนแดนครับ
ละเอียดครับสำหรับป๋าหมี ท่านผู้ชม
กิตพงษ์เป้าจังหารครับผู้ในการ
2ทีมพร้อม
ส่วนส่งเสริมการศึกษาและวัฒนธรรมครับ
เริ่ม 0-0
และสิบเอกพิชิตจันทรครับหัวหน้าฝ่ายกีฬาและนันทนาการครับเชิญอาจารย์ไปติดต่อเลยครับอาจารย์ครับกำลังมันครับ
ครับขอบคุณครับท่านท้าววิชิตครับมาเริ่มในเซตที่2ครับแม่
บอลเจริญได้แต้ม
เริ่มลูกแรก เป็นเกมรับ พี่บอลน้อยศิริศักดิ์อนุรุ่นว่าเสิร์ฟมาพี่ปั๊กเปิดซ้ายยกซ้าย โอ้โหลูกนี้นั่นแน่ ผมบอกแล้วว่าถ้าเล่นลูกนิ่มๆนี่
บามีได้แต้ม
การเกี่ยวหลังเท้าของพี่หาดูยากหาดูชมยากครับ
ครับ
นี่วันนี้ณสนามตรงนี้ของจริงครับทั้งสองทีมครับท่านดาววิชิตครับ
ครับ
นี่ถอนคืนแล้วท่าน
บอลเจริญได้แต้ม
โอ้ ถอน มา2 บาทถอนขึ้นไป2.50 บาท
พี่น้องชาวกาฬสินธุ์ภาคภูมิใจครับ ที่กำลังจะเสิร์ฟนี่ ปาล์มท่าขอนยางใช่ไหมครับอาจารย์กฤษโอ้โหนะครับน้องฟุกชงซ้ายนะครับลูกนี้บอลน้อยเอ้ย
ปาล์มท่า
โอ้โห
บามีได้แต้ม
ขอนยางครับเกิดมาจาก โรงเรียนท่าขอนยางวิทยาคมนะครับอดีตผู้เล่นทีมชาติไทย กำลังดูแลอยู่ทุกวันนี้ นี่ ท่านดาววิชิตดู
บามีได้แต้ม
ลูกนี้หาชมยากครับสำหรับบอลน้อยบ้านมะขาม วันนี้เขาโชว์เต็มบ้านมะขามครับ
เห็นบอลน้อย
คู่หูติดเทคบอลลูกสีส้มโอ้โห วันนี้กลับมาให้
บามีได้แต้ม
สิริศักดิ์เตะทีมมีแต่ฝีมือล้วนๆเจอกัน
เสียดายทีมชาติสปป.ลาวนะอาจารย์ดิ
โอ้โหเมื่อคืนนี้ก็พลาดทีมนี้เลยครับโดยการนำของโค้ชบ๊อบ
บามี
โอ้โหเห็นไหม
บอลเจริญได้แต้ม
ท่านที่ผมบอกหรือเปล่าซ้ายมาแล้วก็ซ้ายนะครับ เส้นซ้ายดูพี่บอล แก้ไขเปิดลองได้พี่ปั๊กยก โอ้โห
พรเจริญได้แต้ม
ลูกนี้ผมกำลังจะขอเสียงปรบมือจากภาพกีฬาบนฟ้า อามตีระเบิดไซ พี่บอลเปิดสวยพี่ปุ๊กยกโอ้
ปามีได้แต้ม
เสิร์ฟแล้ววิ่งเข้ามา
เป็นส่ง
บล็อกครับจังหวัดกาฬสินธุ์ปีนี้แหละจัดได้แม่สนุกพี่ปาม ใช้โอ้โห ใช้สูตรสายเถื่อนครับ
พรเจริญได้แต้ม
เปิดไม่ออกก็คุมเล่นเองเลยมี 2-0 พี่ฟุกพี่ปักสับหลังเท้ายกขวา โอ้โห
ปามีได้แต้ม
แหม อนุชิตครับ
ดี
เมื่อกี้อาจารย์ประดิษฐ์พูดถึงคุณพ่อน้องปลั๊กนะครับ
พรเจริญได้แต้ม
ก็ท่านผู้มีเกียรติครับวงการกีฬาของเราคือวงการแห่งความสุขนะครับ กว่าจะมาถึงได้กัน
7
เนี่ยไม่รู้ว่าถนัดซ้ายหรือขวานะครับ
พี่ปักตัวเล็กๆ
มาดูลีลากันเฮ้ยลูกเทคตัวลอยตัว
ปามีได้แต้ม
มีหน้าอาจารย์ประดิษฐ์ว่า
แต่ก่อนเขาเรียกอะไร ลูกสัก
โอ้โหลูกนี้พลิก
แต่คนไม่มาตรฐาน
ปามี
ชุดนี้เป็นชุดของยมไทยนะครับทั้งตาข่ายทั้งสนามและลูกตะกร้อ
พรเจริญได้แต้ม
โดยการนำมาครับ
ครับที่เราพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ภาคภูมิใจนะครับประธานสโมสรตะกร้อภาคอีสานก็อยู่ที่กาฬสินธุ์ครับ
ครับท่าน
ร้อยตำรวจตรีสมหมายอัจบุรคำนะครับ
พรเจริญได้แต้ม
เสิร์ฟไปท่าน
ครับ
ท่านเขกศีรษะเนี่ยโอ้หนักครับท่าน
พรเจริญได้แต้ม
เสิร์ฟซ้ายนะครับ หมุนด้วยนะครับตรงนี้โอ้โหปัด มาดูลีลาการฟาดของโอ้ยบอลน้อยโอ้โห
ปามีได้แต้ม
ตรงนี้ซื้อบล็อก ซื้อบล็อกพี่บอลคู่หูกันครับดิ เห็นไหมครับรู้ใจกันก็คู่หู โอ้โห เอาบล็อกเห็นไหมครับ
โอ้โห
ลูกนี้ขอ
ปามี
นี่
เสียงปรบมือด้วยครับ
ได้แต้ม
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือเสน่ห์ของกีฬาตะกร้อสุดยอดจริงๆครับ
โอ้โห ท่าน
ดี ปามีได้แต้ม
บอลหน่อยลูกเมื่อกี้กับบล็อกไป
การเสิร์ฟของบอลน้อยครับศิริศักดิ์อนุน เปิดครับลูกนี้มาดูลูกชงเนี่ยชงขวาเอ้ยไม่รู้ว่าถนัดซ้ายถนัดขวาเลยนะครับนี่
พรเจริญได้แต้ม
ธนุศักดิ์ล้านนะครับเอาละครับมาดูตะกร้อกันต่อครับธนุศักดิ์วิโรจน์ชงขวาครับลูกนี้ โอ้โห
พรเจริญได้แต้ม
โอ้โหเสิร์ฟหลังเท้ายังอยู่ครับ ยังอยู่ครับลูกนี้ โอ้โหยังอยู่ครับธนุศักดิ์วิโรจน์ชง เอาไล่ชงมาลูกนี้ไม่ครับลูกนี้บอลน้อย ยังอยู่เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับดูอาจารย์ครับอาจารย์ประดิษฐ์ครับ โอ้โห
ปามีได้แต้ม
ท่าน
เตะแม่นจริงๆอาจารย์ประดิษฐ์
ผมบอกเลยว่าสองทีมนี้ อยู่ด้วยกันนะครับ
เสื่อมตาน้อยดู เสิร์ฟเข้ามาอ้าวลูกนี้โอ้โหอาจารย์ประดิษฐ์ครับ
พรเจริญได้แต้ม
ลูกนี้ครับได้เปรียบแล้วพี่ปักพี่ปักเอ้าพี่ปักพี่ปัก
ยังทันนะครับโอ้โห ท่านผู้ชมครับ เราสนามเรามี challenge ไหมครับ
อเจริญได้แต้ม
สนามเราไม่มี challenge นะครับมีแต่ชา
มี
16-14
มะนาว
ชาเลนครับมีชาเลน
เปลี่ยนกีฬาสนามเปลี่ยนแดนครับ
หนึ่งกับซ่อมมานะครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่3อเจริญส่งเจ้าที่
ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ได้ยินเซตนี้เซตสุดท้ายเซตที่ 3เกมกี่แต้มครับอาจารย์ประดิษฐ์
สองจะพร้อม เริ่ม 0-0
15 แต้มเหมือนเดิมครับ
15 แต้มนะฮะ
อเจริญได้แต้ม
น้องปาล์มท่าขอนยางครับ กีรกันอรุณรัตยางครับคู่หูครับ
1-0
งานนี้โลดแล่นบนถนนสายเถื่อนระดับประชาชนนะครับสำหรับเจ้าปาล์ม
บาร์บี้ได้แต้ม
น้องนุชสุดท้องบนถนนสายเถื่อนกำลังมาแรงกันยุคนี้รามอินทรา 40สนามพุทธบูชา
1 เท่า
กระหึ่มครับสำหรับคู่นี้
เสื้อสีส้มเสื้อผู้ว่าจอย ชื่อเล่นของท่านสุภสิทธิ์กรเจริญยศนะครับพ่อเมืองกาฬสินธุ์มาดูลีลากันโอ้โหลูกนี้จังหวะแบบนี้นี่
อเจริญได้แต้ม
เริ่มจะหลายรัก
ถือว่า ครับแต่ท่านอนุศักดิ์นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหลูกนี้
บาร์บี้ได้แต้ม
นี่ท่านผู้ปกครอง
ยกโทษขอ ว่าไหว้กันยกมือถึงให้กันนี่ก็คือสุดยอด ปักยก น้องปาล์มเอาละ
อเจริญได้แต้ม
วันนี้ไม่พลาดเลยครับนะครับ
มาดูการเสิร์ฟของธนุศักดิ์เรเวลนะครับยังเกี่ยวได้นะครับลูกนี้บอลน้อย ดูความสัมพันธ์ในทีมนะครับต้องรู้ใจรู้จังหวะ
โอ
อเจริญได้แต้ม
้ ลูกนี้พี่บอลน้อยมั่นใจว่าจะยกขึ้นไม่ได้จะทำฉลับไปพลาด ไม่ได้เข้าชิงผมก็ว่าเสียดายทั้งคู่
ใช่ครับ
เสียดายทั้งคู่
ยังอยู่ครับโอ้โห
เห็นไหม ผมบอกว่า
อเจริญได้แต้ม
น่าเสียดายทั้งคู่นะครับ เก็บตัวเทคบอลนะติดทีมชาติไป
โอ้โหนี่ความไวด้วยนะครับอาจารย์บดีครับถือว่าเป็นเอาละครับมาดูลีลากันเฮ้ยลูกนี้เทคตัวขึ้น
บาร์บี้ได้แต้ม
ค่ายบ้านมะขามนี่ ผมคิดถึงคนที่ก่อตั้งพาลูกพาหลานเล่นก็คืออาจารย์ต่อเมธีศิลพัฒน์
ครับ
นะครับพี่ชายแกคืออาจารย์ต้น
ครับ
นะครับอาจารย์ต่อ
โอ้โหทันไหมครับ
แกก็
บาร์บี้ได้แต้ม
ลูกศิษย์ลูกหากำลังจะมาเหรียญทองแดงถ้วยพระราชทานนะครับสำหรับตะกร้อดับเบิล น่าติดตามค่ายนี้นะครับ เหมือนกันกับค่าย
น้องปาล์มเสิร์ฟข้ามมาครับบอลน้อยชงครับลูกนี้ว่าไงครับน้องฟุกโอ้โหทำไมเบย
อันหนึ่งหลักการดื่มอะไรเขาไม่ดื่มนะครับ
อ๋อครับ
ไปเที่ยวไม่ดื่มรักษาร่างกายดีมาก
น่าภาคภูมิใจกับคุณพ่อคุณแม่นะครับเอาแล้วครับมาดู โอ้โหลูกนี้
ดี
ลูกนี้ก็เรียกว่าเปลี่ยนทาง
น้องฟุก
อามีได้แต้ม
ครับเปลี่ยนทางพี่
มาดูน้องปาล์มจะเสิร์ฟครับหมายเลข22เสิร์ฟหลังเท้ามาครับโอ้โหบอลน้อยไล่ชงเข้ามาจุดนัดหมายยังอยู่ครับหลังเท้าธนุศักดิ์โอ้โหชง โอ้ยยังอยู่ครับแม่ลูกนี้
โอ้โห
พรเจริญได้แต้ม
ลูกนี้กัดกันครับ ถ้าปล่อยพี่บอลไม่ขึ้น
ครับ 8-7น้องฟุกเสิร์ฟข้ามมาครับธนุศักดิ์ส่งซ้าย โอ้โห
ออก อามีได้แต้ม
ผมนึกว่า
การแล้วก็ จิตใจด้วยนะครับอาจารย์บัณฑิต
ครับ
เอาละครับธนุศักดิ์ชงซ้ายครับลูกนี้ชงสวยมากโอ้โห
ถ้าสถิติก็
พรเจริญได้แต้ม
ถ้าเป็นสถิติของนักมวยเจ้าบอลน้อยมันอำไม่ได้เลยเพื่อนคู่หูเขา
บอลน้อยชงโอ้โห ยังอยู่ท่านผู้ชมดูดีๆครับตรงนี้หน้าเน็ต โอ้โห
เห็นไหมครับผมบอกว่าทีมที่เสิร์ฟ
อามีได้แต้ม 90
เห็นไหมครับไม่เคยไม่ค่อยในบล็อกของพี่ฟุ๊กสำหรับสีส้มจริงหรือเปล่าดู
อามีได้แต้ม
เห็นไหมครับมาหนึ่งแต้มแล้ว
พรเจริญได้แต้ม
แต่ เอาเรามาสามแต้มแล้วครับท่านผู้ชมเสิร์ฟลูกนี้ครับ
พรเจริญได้แต้ม
เห็นไหมครับ
โอ้โห
โอ้โหดังที่ผมพูดนะครับ
พรเจริญได้แต้ม
ครับ
จากเป็นเกมเสิร์ฟที่เสียเปรียบ
ครับ เมื่อสตาร์ตะกร้อเมืองไทยเสิร์ฟเข้ามาครับ บอลน้อยชงโอ้โหเข้าจุดดีเหลือเกินครับอาจารย์ประดิษฐ์โอ้ย
โอ้โห
พรเจริญได้แต้ม
อะไรอะไรมันก็ดีไปหมดครับตอนนี้ โอ้โห
หลังเท้ามาลูกนี้
ลูกออก
นี่ครับการได้เสียลูกนี้
อามีได้แต้ม
ดูฝั่งทางนี้ โอ้โหยังอยู่ครับท่านผู้ชมครับบอลน้อย อาจารย์ประดิษฐ์
อามีได้แต้ม
ลูกนี้ขนมกันเลยครับขนมของบอลน้อย
โอ้ ครับ
ขอบคุณที่ล้นมาเขาบอกว่าขอบคุณที่
บอลน้อยเสิร์ฟปั่นมาธนุศักดิ์ระวิโรจน์ชงสวยครับลูกนี้ ยังอยู่แม่
โอ้โหถ้าเกี่ยวจริงเป็น
โอ้โห
พรเจริญได้แต้ม
เรื่องนะเมื่อกี้นี่ นี่
54
ปักขนานเส้นนะครับปกติเขาจะหลอกขนานเส้นทางขวานะครับ
อ๋อครับ
ลูกนี้ก็จะไปซ้ายนะครับเชื่อผมเถอะ
ครับ
เขาจะต้องไปหาพี่บอล
ฉายานี้ได้มายังไงครับปักขนานเส้น
เห็นไหมครับปักขนานเส้นครับ
บอลน้อยชงสวยครับ ยังอยู่ท่านผู้ชมยังอยู่ โอ้โห
ลูกดี
โอ้โห
ปอเจริญได้แต้ม 16-14 เกมนักกีฬา
เจ้าปาล์มเนี่ยสุดยอดจริง
ลูกไม่แรงแต่ว่าทิศทางนะครับ
สมัคร ผลการแข่งขันในเซตที่ 3
โอ
อาจารย์
ทีมปอเจ้ริญชนะด้วยคะแนน
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับ
16-14 นักกีฬา สมัครมือครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดสู้กันสมศักดิ์ศรีสมราคา นะครับของแท้ เอาละ